เงินดิจิทัลยังมีโอกาสได้อีกไหมมีคุณผู้ชมถามมานะครับไปตามข่าวมาให้กับวันที่ 19 กันยายน 2568 นะครับจะบอกว่าการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนี้นะครับเป็นโครงการของรัฐบาลยุคของทางพรรคเพื่อไทยนะครับณตอนนี้รัฐบาลใหม่ของเรานะครับเป็นพรรคภูมิใจไทยก็คือนายกอนุทินนั่นเองนั่นหมายความว่า นโยบายการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนี้จะไม่มีการแจกต่อแล้วนะครับมีการปิดมหากาพย์อย่างเป็นทางการแล้วดังนั้นคนที่เคยได้รับไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุที่ได้รับไปแล้วก็คือโชคดีไปต้องพูดตรงๆส่วนคนที่รอในเฟส 3 เฟส 4 พูดตรงๆว่าไม่ได้อีกแล้วนะครับแล้วทีนี้กลุ่มนี้จะได้อะไรล่ะก็จะได้รับเงินคนละครึ่งที่รัฐบาลเนี่ยจะมีการแจกให้ในอนาคตแล้วถ้าหากว่าคนที่เคยได้รับเงินดิจิทัลไปแล้วอย่างเช่นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนพิการหรือว่าผู้สูงอายุที่เคยได้รับเงิน 10,000 ไปแล้วจะมีโอกาสได้ไหมเดี๋ยวรอทางรัฐบาลประกาศเงื่อนไขอีกทีนะครับว่าเงื่อนไขคนละครึ่งเนี่ยจะให้ใครบ้างและไม่ให้ใครบ้างถ้าอิงจากทางยุคของลุงตู่นะฮะ1ต้องเป็นคนไทยสัญชาติไทย2จะต้องไม่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ3ต้องอายุ18ปีขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนซึ่ง3เกณฑ์นี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ารัฐบาลยุค คุณอนุทินเนี่ยจะใช้เกณฑ์นี้ไหมหรือเปลี่ยนเกณฑ์ใหม่ดังนั้นแล้วคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เคยได้รับเงินดิจิทัลแล้วหรือยังไม่ได้รับเดี๋ยวรอการประกาศอีกทีในช่วงสิ้นเดือนนี้จะไปตามข่าวมาให้ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้จะไปตามข่าวให้นะครับอยากดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาลรวมถึงข่าวดังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียช่องสตางค์มีเดียช่องข่าวของคุณ